สวัสดีค่ะเพื่อนๆ นี่มาดูนะคะ นี่เป็นร้านเพื่อนนะคะ เขาเปิดร้านจักรยานนะคะ มีจักรยานหลายอย่างมากนะคะ จักรยานไฟฟ้าหรือจักรยานทั่วไป หรือว่าจะเป็นจักรยาน motorbike นะคะ แล้วก็จะมีอุปกรณ์ เราชอบจักรยานพวกนี้มากเลยนะคะ แต่ราคาแพงมาก นี่หลายราคานะคะ มีจากราคาตอนนี้เขามีช่วงนี้เขามีลดราคานะคะ มีจากราคา สี่พัน ห้าพัน ขึ้นไปนะคะ จนถึงหลักหมื่นหลักแสนเลยนะคะ แต่ราคาที่แพงหน่อยนะคะ ก็สภาพดีนะคะ นี่ดูเลย ว้าว เยอะมากค่ะ ลูกฮาร่ามากค่ะ รถจักรยานฝั่งนี้นะคะ เขาเอาไว้สำหรับคนที่มาซ่อมหรือมาตรวจเช็คสภาพเปลี่ยนล้อให้เข้ากับช่วงฤดูใบไม้ร่วงนะคะ หรือบางคนก็จะมาเปลี่ยนเปลี่ยนลมเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนล้อนะคะ ปะยางล้ออะไรอย่างนี้นะคะ ร้านนี้จะเป็นร้านที่ใหญ่ที่สุดในในเขตที่เราอยู่นะคะ ตอนนี้นะเขาเขามีสองชั้นนะ อันเนี้ยเขาก็จะซ่อมนะคะ เห็นไหมค่อยไปขึ้นไปอย่างงี้ซ่อม เห็นไหมคะ ล้อแต่ละล้อรอยเปลี่ยนมีลูกค้ามา พอเข้ามาตรงนี้นะคะ ก็จะมีล้อเด็กเห็นไหมคะ นั่นหมายถึงล้อนะคะ ล้อที่เปลี่ยน แล้วก็จะมีตามขนาดของล้อจักรยานนะคะ เขามีลูกค้าอยู่พอดี ก็เลยหนีเข้ามาข้างในนะคะ เห็นไหมคะ สุดยอดเลย เราชอบมาก ดี เราชอบสไตล์นี้ นี่ค่ะเราชอบ เห็นไหมคะ มีราคา ตอนนี้กำลังลดราคานะคะหมื่นแปดนะคะหมื่นแปดกับหมื่นเก้าก็ประมาณหนึ่งพันเก้าร้อยยูโรนะคะ เออร้อยเก้าสิบยูโรอ่ะคิดไปประมาณร้อยเก้าสิบยูโร เห็นไหม สุดยอดมากเลย ร้านนี้เขาทำงานแค่สองคนนะคะ เจ้าของร้านก็จะเปลี่ยนกับพนักงาน <laughs> ฟลวดมัดเออฟลวดนั้นเจ้าของร้านนะคะ เขาชื่อมัดนะคะเดินไปละ เพื่อนรู้จักกันมาประมาณแปดปีแล้วนะคะ เย้ ชอบมากเลย เราเป็นคนที่ชอบปั่นจักรยานมากนะคะ โดยเฉพาะจักรยานพวกนี้โอ้เราชอบมากเลย นี่นี่นี่ดูเพื่อนๆ ราคาถูกๆก็มีนะคะ นี่แปดสิบยูแปดแปดร้อยยูโรนะคะ เห็นไหมแปดร้อยยูโร ราคาฝั่งนี้ก็จะมีตั้งแต่แปดร้อยยูโรขึ้นไปนะคะ จนถึง สิบร้อยพัน หนึ่งพันสามสิบยูโรประมาณนั้นนะคะ นี่เพื่อนๆมาดูราคานี้ด้วยนะคะ โอ้ยเห็นไหม สี่สิบหก ห้าสิบอ่ะเอาไป ไหนพูดผิด <laughs> เท่าไหร่นะ สี่พันหกร้อยยูโรนะคะคันนี้เห็นไหม โอ้ย ปกติแล้วนะคะเขาจะมีช่วงฤดูเทศกาลที่แบบว่าเขาปั่นจักรยานนะใหญ่มากเลยในแถวแถบโมโทล่านะคะ แต่เราจะมีช่วงเดือน กันยาหน้า อยู่นี่อยู่ลี่ประมาณนั้นนะคะของทุกปี เวกเตนลุนดานะคะของโมโทล่าดังมากนะคะคนมาเยอะมากแล้วก็มีคนมาแข่งขันมากนะคะ เยอะมากนี่เห็นไหมอู้เราชอบมากเลย สุดยอด ฮารุฮาร่า แล้วก็มีชุดนะคะเห็นไหมชุดที่เขาใส่แบบกันหน้าหนาวสำหรับคนที่ปั่นจักรยานหน้าหนาวหน้า หิมะอะไรอย่างเงี้ย ดูดิโอ้ยของเขาดีมากเลยค่ะเห็นไหมจะหนามากเลยนะคะอุ่นมากเลย ดูเฉพาะชุดนะคะเพื่อนๆ สองพันอะประมาณสองพัน สองพันคาวร้อยสิบร้อยพันอ๋อ ก็ประมาณร้อย เกือบสองร้อยยูโรนะคะเกือบสองร้อยยูโร เนี่ยดูนี่ เราจำไม่ได้ว่ามีรถคันหนึ่งเป็น รถ favorite เราเลยนะนี่มีเดินลงไปข้างบันไดข้างล่างมีอีกนะคะเราจะพาไปดูเดี๋ยวดูชั้นนี้ก่อนนะคะ อืมนี่คือรองเท้า แล้วก็หมวกนะคะแล้วก็มาซื้อหมวกจากร้านแกนี่อะไรไป เห็นนะคะเดี๋ยวใส่เพื่อนๆดู ดูที่เราเดินมาเมื่อกี้นะคะเมื่อสักครู่ เนี่ยค่ะ แก ทำงานแค่สองคนนะคะร้านนี้ โอ้ดูดิ นี่แฟชั่นใหม่ของการใส่เสื้อผ้า <laughs> เสื้อผ้าของเขานะ สุดยอดมากเลย เราชอบมากเลย แล้วก็นี้ก็จะเป็นห้อง ของ การทำบัญชีของเขานะ เขาสั่งของสั่งอะไรก็ตรงนั้นแล้วก็จะเป็นถุงมือนะคะ เดนเดนเดนแล้วก็รองเท้านี่ค่ะ เขาก็จะมีนะคะเขาก็จะมีสต็อกไว้ตรงนี้ แล้วก็หมวกนะคะ อยู่ข้างบนนั่นเห็นไหมคะ นี่เป็นโปรตีนนะคะชงดื่ม พวกนักกีฬาเขาจะดื่มพวกนี้นะคะโปรตีน ก็จะมีหลายรสนะคะให้เราเลือกมีอะไรบ้างเอ่ย ถุงด้วย ประมาณ สามยูโรนะ ก็จะเป็นอันนี้ก็จะเป็นรส ให้ energy อ๋อนี่ไงให้ให้ energy พวก Sport drink นะคะ รสรสเกลือคาราเมล แบบเวลาคนที่เขาเหงื่อเสียเหงื่อมากๆ เขาจะดื่มของพวกนี้มันจะไป คนที่ปั่นจักรยานเขาจะเสียเหงื่อเสีย พลังเขาก็จะดื่มพวกนี้มันจะไปช่วยในการทดแทนเกลือในร่างกายอะไรเงี้ยเขาเรียกว่า salt salt นี่แปลว่าเกลือนะเนี่ย เขานิยมดื่มหน้าร้อนกันพวกเนี้ยของพวกเนี้ยนะคะ อืมนี่ร้านของเขา แล้วไปดูข้างล่างกันเลยค่ะชั้นใต้ดินนะรองเท้านี่ค่ะเห็นไหมคะรองเท้าเขา จะมีส้นแบบเนี้ย รองเท้าคู่นี้โอ้ พันห้าร้อยเก้าสิบเก้า ก็ประมาณ ร้อยหกสิบยูโรนะคะ นี่เห็นไหมคะหมวกของเด็กน้อยก็มีนะคะน่ารักมากเลยคิคุ น่ารัก อ๋อ เห็นไหมคะ ดูข้างบนว้าว เนี่ยคนจักรคนที่นี่นิยมปั่นจักรยานมากเลยนะคะ สนุกมากเราชอบแล้วคนปั่นจักรยานที่นี่นะมีแต่คนหุ่นดีๆหล่อๆเท่ๆสวยๆนะคะ กล้ามเป็นมัดๆเชียว ดูนี่โอ้ยเราชอบมากเลยโอ้ย นี่มีแว่นตาด้วยนะคะ นี่ เลยค่ะโอ้ เขาบอกว่าลงมาข้างล่างเลยนะเปรี้ยวเดี๋ยวไฟมันจะติดอัตโนมัติ ติดเราไม่เคยลงมาข้างล่างนะเราอยู่แต่ข้างบน นี่ครั้งแรกที่เราลงมาขอโทษนะคะ โอ้เยอะมากๆเลย อ๋อนี่นี่คันนี้ก็สวยนะคะ นี่คันนี้สวยดูล้อเขาสิ ราคา เก้าพันเก้าร้อย ก็ประมาณ อ๋อหนึ่งร้อยยูโร เอ้ยฟลวด อ๋อหนึ่งพันยูโรนะคะพูดผิดดูเห็นไหมล้อเขาล้อแบบเนี้ยบางเฉียบแบบเนี้ยปั่นเร็วมากเลยนะคะ พริ้วมากเลยอุ้ยดูสิเราชอบมาก นะ ความฝัน ดูเพื่อนๆนี่เป็นรถที่เขาปั่นแล้วเขาให้ให้ลูกนั่งนะคะเขาจะมี เข็มขัดรัดด้วยเห็นเด็กเห็นไหมคะ ดีมากเลยนี่สำหรับเด็กสองคนนะ ถ้ามีลูกสองคนก็ให้นั่งนะคะ เขาก็จะใช้วังตรงเนี้ยวังตรงเนี้ยต่อแล้วก็ปั่นจักรยานนะคะ สุดยอดอะ สุดยอดมากๆเลย สวยงามมาก เพื่อนๆคนไหนสนใจจักรยานหรืออยากได้ความรู้เข้ามา พูดคุยได้นะคะ เดี๋ยวเราจะสอบถามแกให้ เราไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญนะ แต่เรา อยากทำวิดีโอดูให้เพื่อนๆเห็นว่าที่สวีเดนเขามีแบบไหนจักรยานอะไรยังไงเขาขายกันยังไงนะคะ นี่ก็เป็นของเด็กนะคะ ดูสิ <laughs> น่ารักมากเลยอ่ะ <laughs> ของเด็กก็มีคิคุมาก ดูอันนี้สิคะเพื่อนๆ โอ้ย มีแบบนี้ด้วยข้างหลังด้วยสำหรับใส่ของ โอ้ย มีกระเป๋าให้เด็กน้อยด้วยนะคะ ดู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  แล้วก็มีจักรยานคันสีส้มด้วย โอเคนะคะ มาดูฝั่งนี้ นี่เห็นไหม มอเตอร์ไบค์พวกที่ ปั่นขึ้นภูเขา นี่จะเป็น ฝั่งทางนี้ด้วย นี่ดูดิ ล้อจะใหญ่ๆหน่อยใช่ไหม อืม นี่ก็จะเป็นที่เติมลมนะคะ เติมลมจักรยาน นี่เลย เติมลมจักรยาน <laughs> เห็นไหมคะ อันนี้รู้สึกจะเป็นจักรยาน จักรยาน second hand หรือเปล่า อ๋อ เขาเอามาซ่อม ถ้าเขาเอามาซ่อมเขาจะไว้ส่วนนี้นะคะ แล้วเขาก็จะมานัดรับ ที่นี่เขาจะไม่ ไม่เข้ามาแบบว่า เข้ามาเลยซ่อมแล้วเสร็จไม่ใช่นะคะ เขาจะมีเวลาวางแผนเวลาให้นะคะ การทำงานของที่นี่จะทำงานเป็นเวลาแล้วก็จอง bokning นะคะ นี่เขาเอาจักรยานขึ้นตรงนี้ ตรงไม้ตรงนี้ โอเคค่ะ <laughs> เสร็จแล้วนะคะ ก็ขอบคุณเจ้าของร้านเรียบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ถึงเวลาไปแล้วนะคะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบวิดีโอของเรานะคะ นี่เลยจ้า นี่ก็เป็นหมวกอีกส่วนหนึ่งนะคะ ร้านของแกอยู่กับถนนเลยนะคะ ติดกับถนนนะคะ แล้วอยู่ใกล้ๆที่ทำงานของเรานะคะ ยินดีให้บริการ ให้ดู ออกทาก นี่จ้า นี่เลยจ้า นี่เลย ร้านของ ติดกับถนนเลยนะคะ โอเคค่ะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ ก่อนจะไปนะ เดี๋ยวเราให้ดูหน้าร้านของแก นี่เลย สวยงามมากค่ะ นี่เลยค่ะ